วีโก้นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับในโฉมเครื่อง 3,000 นะคันนี้ปี 07 เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้รอบตัวรถเนี่ยจากที่ผมเดินดูนะครับสีภายนอกค่อนข้างสวยดูดีแทบไม่มีตำหนิใดๆนะฮะเป็นตัว G นะครับคันนี้ แต่มีคอกเลสเสริมมานะครับซึ่งเขาเอาไว้บรรทุกอะไรยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวค่อยสอบถามรายละเอียดอีกทีนะกับทางเจ้าของ ตัวรถค่อนข้างดูดีนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นตัว G ด้วยเครื่อง 3,000 นะครับออโต้ ดูสวยอยู่นะภายนอกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเช็คกันละเอียดนิดนึงเริ่มจากแก้ม คือมันก็บางนะครับแต่ว่าจากที่ผมสัมผัสดูเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเขามีการอาบมานะครับสีเนี่ยตัวนอกนะภายนอกนะครับ ตัวถังบางนะครับคิดว่านะครับใส่ฐานไว้ก่อนนะครับความบางระดับนี้นะครับอาบสีมาประมาณนี้นะครับคิดว่าไม่น่าจะมีชนหนักแต่อย่างใดนะครับนะฮะอย่างฝาหลังนะครับ ก็ยังบางอยู่นะครับ ตัวรถมีความบางมากๆนะครับ ประตูนะครับฝาหลังแก้มต่างๆเนี่ยดูสิ คือ มีความบางโรงงานนะฮะนะครับแต่ว่ามันก็มีการอาบสีแหละดูออกนะครับเพราะว่าสีค่อนข้างสดและใหม่มากๆนะครับก็เป็นเรื่องดีนะครับดีกว่า เจอแบบซีดๆนะครับริ้วรอยเยอะๆมีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมคิดว่านะครับการันตีเลยนะฮะว่า รถคันนี้ไม่น่าจะมีชนหนักมานะครับเพราะว่าเนื้อสีค่อนข้างเสมอนะครับทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นด้านประตูซ้ายขวานะครับแก้มซ้ายแก้มขวา ตัวถังด้านหลังนะครับรวมไปถึงฝากระโปรงด้านหน้านะครับคือมันบางอะนะฮะ ค่อนข้างโอเคเลยแหละ กระจังหน้าก็ดูดีนะครับกันชนสปอตไลท์ยังอยู่ครบนะแล้วก็กระจกน้อยนะครับเนี่ยฮะยังอยู่นะครับถือว่ายังครบๆนะสำหรับคันนี้ทางด้านภายในนะครับเดี๋ยวดูนิดนึง โอ้ มีหุ้มเบาะมาใหม่นะครับนี่อย่างนี้นะครับหุ้มมาใหม่นะครับ ของเดิมมันก็จะเป็นลักษณะหนังนะครับสีไข่ไข่ครีมๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะมีการหุ้มใหม่มาเป็นสีดำนะ ของเดิมน่าจะขาดหรือเก่านะฮะประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าของใหม่ก็ลักษณะนี้นะครับไม่เดิมมีการหุ้มใหม่เนาะ นี่ฮะชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับถ้ามันพัง นะครับหรือว่ามันขาดมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเขาทำมาใหม่แล้วมันก็ดีนะฮะดีกว่าเขาไม่ทำนะครับ ภายในค่อนข้างสะอาดนะครับพรมพื้น ดูดีมากๆนะครับภายในดูสิ ก็ยังมีความเดิมของโรงงานค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ยกเว้นนะครับ หนังที่เขาหุ้มใหม่เนี่ยมันเป็นสีดำเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ดูโอเคอยู่นะ เดี๋ยวดูทางด้านนี้นิดนึงนะครับ กันเหนียวนะ คือจากที่เคาะบานประตูไปนะครับ ผมมองว่ามันเนี่ยฮะดูสิตะเข็บเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คนี่คือเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ ฟังจากเสียงขอบประตูแล้วนะครับ มันก็ตามนั้นนะฮะที่รถเขาจะ ไม่ได้มีการชนหนักอะไรมานะ พวกเสาบีดูสิครับ ยังสวยอยู่นะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ทางด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ สันนิษฐานไว้รอเลยนะครับ เดี๋ยวแกะดูก่อน นี่ฮะ เป็นไงฮะ ตะเข็บนะครับ เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คขอบเสาบีเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ น่าจะไม่มีการชนหนักใดๆนะครับ แต่ก็เพื่อความชัวร์นะครับ ในทุกๆคลิปผมก็พยายามจะรีวิวให้ละเอียดที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเนี่ยดูสิฮะ ทางด้านซ้ายนะครับ โอ้โหนะครับ นี่ฮะ ยังมีความเดิมโรงงานอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ล่ะ ปึ๊บ ทางด้านนี้นะครับ โอ้โหเช่นกันครับผม ตะเข็บสวยมากๆนะครับเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานหมดเลยนะครับแล้วสีไม่ด่างนะครับคือเขาทำสีมาค่อนข้างดีนะถึงอาบมาก็อาบแบบดีจัดเลยอะดูดิ นะครับนอกในนี่คือเสมอไม่มีไฮไลท์นะครับไม่มีด่างนะครับดูสิครับ นะครับด้านในด้านนอกคือเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยทางด้านล่างนะครับ นี่ฮะไม่มีด่างนะครับ เนื้อเดียวหมดเลยนะครับแผงประตูตะเข็บสวยๆอย่างนี้นะครับดูซิ นี่ฮะ กดไปเป็นรอยเล็บเลยอะจิกไปเป็นรอยเล็บอย่างนี้นะครับจากที่รีวิวมาถึงจุดนี้นะครับผมกล้าฟันธงได้เลยนะครับการันตีให้เลยครับว่า คันนี้นะครับวีโก้เครื่อง 3,000 ปี 07 4 ประตูออโต้คันนี้เนี่ยไม่น่าจะมีการชนหนักมาแต่อย่างใดแม้กระทั่งชนเล็กชนน้อยนะครับเพราะว่า จากที่ดูนะครับตัวนอกรถนะครับเนื้อสีภายนอกเนี่ยมันมีความบางนะครับตะเข็บซอกประตูต่างๆเสาบงเสาบีเนี่ยถือว่า อยู่ในเกณฑ์โรงงานทั้งหมดเลยนะครับเต็มที่ก็อาบสีมาแล้วก็ทำออกมาค่อนข้างดีก็ไม่ได้อวยนะครับอันนี้ก็คือ <laughs> จากที่ตาเห็นนะครับจากที่รีวิวนะครับพอถึงจุดนี้แล้วถือว่าโอเคครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้าง 100% ทีเดียวผมลืมบอกไปนะครับสำหรับราคาคันนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับราคาตลาดทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่สเปคนี้มันอยู่ประมาณ2ปลายนะครับแต่ล่าสุดนะครับที่มันมีการปรับราคามาเนี่ย อยู่ประมาณ2กลางๆนะครับแต่คันนี้เนี่ยผมสอบถามกับทางเจ้าของแล้วนะครับ245นะครับเป็นราคาที่เขาอยากจะได้นะครับถูกแพงผมคิดว่านะครับให้ทาง FC Fanpage ที่ดูคลิปอยู่นะครับมาถึงจุดนี้เนี่ยลองวิเคราะห์เพิ่มเติมกันอีกทีหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันเนาะส่วนตัวผมนะครับก็จะทำหน้าที่รีวิวอย่างตรงไปตรงมานะครับคือเจ้าของเขาต้องการเท่านี้245นะครับกับสภาพที่รีวิวก็อย่างที่บอกลองพิจารณากันดูมาดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะครับอ่ะเริ่มจากแก้มก่อนเลยนะครับตามที่สันนิษฐานนะครับ น็อตแก้มนะครับเดิมโรงงานนะครับดูสินะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ Mark R นะครับ ชัดๆยังอยู่นะครับ คานเดิมโรงงานนะครับคานบนนะครับ นี่ฮะเดิมโรงงาน แม้กระทั่งพวกหมุดนะครับ นี่ฮะ กระจังหน้านี่เดิมโรงงาน ทางด้านนี้นะครับ Mark L ยังอยู่เดิมโรงงาน ไฟหน้าเดิมโรงงาน ซ้ายขวาเลยนะเดิมโรงงานหมดเลย นะครับเพจ เดิมโรงงานซอกทางด้านซ้าย เดี๋ยวดูก่อนเดิมโรงงาน ตะเข็บสวยจัด นี่เป็นไง โอ้โหดูดีนะครับดูดีนะอันนี้คือก็อย่างที่บอกนะไม่ได้อวยนะก็ตามที่รีวิวอย่างเดียวเลยนะครับโอเคฮะแล้วสันนิษฐานด้วยนะครับไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับไม่เคยผ่านน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ โอเคฮะน็อตไม่มีสนิมนะด้านนั้นโอเคเลยทางด้านนี้จบนะครับทางด้านนี้ล่ะ ABS นะครับน่าจะยังปกติพร้อมใช้อยู่เดี๋ยวไป test กันนะครับตอนขับ ซุ้มซอกด้านขวาโอเคฮะนี่ครับตะเข็บสวยนะครับดูดิ หัวหมูแห้งกลัง ประมาณนี้โอ้โหแม้กระทั่งน็อตฝาพลาสติกอ่ะดูดิ <laughs> นะครับน็อตฝาพลาสติกครอบเครื่องนะครับยังไม่ได้แกะเลยมั้งเนี่ยหัวน็อตคมกริบนะครับดูสิ ทางด้านนี้โอเคครับ ซุ้มซอกเดิมสวยนะครับไม่มีรอยปะรอยผุแต่อย่างใดนะครับ แม้กระทั่งตัวเครื่องยนต์นะครับน็อตหลายๆจุด mark เดิมโรงงานยังอยู่นะครับดูนะฮะรางหัวฉีดปลั๊กท้ายรางทุกอย่างโอ้โหเรียกว่าเกือบจะเดิมโรงงานหมดเลยมั้งเนี่ย นะฮะ โอเคครับค่อนข้างแห้งแล้วก็ดูพร้อมใช้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าเพิ่งไว้ใจนะครับใครที่ดูรีวิวมาถึงจุดนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเดี๋ยวมาดูว่า action เครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับด้วยนะครับเพื่อ test ระบบเกียร์ออโต้ว่ามันเข้าทุกเกียร์เปลี่ยนทุกเกียร์ไหมมี delay หรือเปล่านะครับแล้วก็ไป test เกี่ยวกับช่วงล่างเบรกยางโช้คทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันว่าราคา245นะครับกับเจ้าไทเกอร์เครื่อง 3,000 D4D 4 ประตูออโต้ปี 07 คันนี้มันน่าซื้อไหมฮะกับราคาที่เขาตั้งไว้ เรียบๆนิ่งๆ <laughs> action เครื่องยนต์ดีจัดๆนะครับผมเดี๋ยวเช็คนิดนึง ฮะตามความคาดหมายนะครับผม ไม่มีไอไม่มีควันนะครับดูสิฮะ นิ่งจัดนะครับแล้วก็พวกลูกรอกสายพานไม่มีดังเลยนะครับเนี่ยพวกผู้เล่ต่างๆนะครับไม่มีดังเลยไมล์คันนี้ 220,000 โลนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดผม test ให้แล้วนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับลักษณะนี้นะครับเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับคอนโซลกลางก็ ยังคงความเป็นวีโก้ปกติทั่วไปนะครับเป็นCD MP3 อะไรพวกนี้นะครับน่าจะใช้ได้ปกติไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับอันดับแรกเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ารถเขาขับดีมากๆนะครับคือมุมเลี้ยวพวงมาลัยนี่คือตึงนะครับแล้วก็พวก rack power เพลาขับต่างๆนะครับยังทำงานได้ปกติ 100% นะครับคือ มุมเลี้ยวคมนะครับเลี้ยวง่ายขับง่ายคือขับดีอ่ะนะฮะ คือก็ไม่ได้อวยนะอันนี้ก็คือตามรีวิวที่ผมได้สัมผัสนะครับได้ลองขับถือว่า รถเขาค่อนข้างพร้อมมากๆนะครับ ถ้ารีวิวมาถึงจุดนี้นะครับ คือช่วงล่างเนี่ยผมให้100เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมเลี้ยวอย่างที่บอกไปครับพวก rack เพลาขับต่างๆพวงมาลัย power เนี่ย คือเลี้ยวง่ายขับง่ายนะครับในระดับหนึ่งเลยเบรกโอเคเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เปลี่ยนทุกเกียร์ไม่มี delay นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับอัตราเร่งด้วยความที่ว่ามันเป็นเครื่อง 3,000 นะครับไม่ต้องห่วงนะครับคือออกทุกครั้งที่กดนะครับด้วยความเป็นวีโก้เนาะมันก็ขับประมาณนี้อยู่แล้วอารมณ์ feeling นะครับเหยียบออกพรวดๆเลย อีกหนึ่งจุดข้อดีของคันนี้นะครับที่ผมสัมผัสได้นะครับก็คือเสียงนะครับภายนอกที่เข้าตัวรถเนี่ย คือเบามากๆและเงียบมากๆนะครับคือปกติเนี่ยไอ้พวกลูกยางกันต่างๆนะมันจะสึกตามอายุการใช้งาน อันนี้เหมือนเพิ่งเปลี่ยนนะครับเสียงในรถคือเงียบจริงๆนะถือว่าเป็นรถเก่าอีกหนึ่งคันนะครับที่มีความพร้อมใช้มากๆนะครับสำหรับวีโก้คันนี้ครับจากที่ขับมาได้ประมาณนึงนะครับเรียกว่าพักใหญ่ๆเลยนะครับกับวีโก้คันนี้เนี่ยผมทดสอบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์เบรกช่วงล่างยางโช้คเกียร์ออโต้นะครับเข้าง่ายทุกเกียร์นะครับถือว่าเป็นรถปีเก่านะครับสำหรับวีโก้คันนี้นะปี 07 ถือว่าเป็นรถปีเก่าอีกหนึ่งคันที่มีสมรรถนะค่อนข้างที่จะเกือบ 100%นะสำหรับส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะจากที่รีวิวนะครับทุกอย่างเนี่ยคือเกือบจะ 100%ไม่ได้อวยนะครับก็รีวิวตามความจริงเท่าที่เห็นแล้วก็ลองขับทั้งหมดเลยนะครับบนราคา 245,000 บาทนะครับวีโก้4ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ปี 07 คันนี้ถือว่าซื้อได้นะครับสำหรับใครที่มองหารถสเปคประมาณนี้นะครับก็รีวิวให้แล้วนะครับก็อยู่ที่พิจารณาอีกทีนึงนะครับว่าชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจนะครับส่วนตัวผมก็ทำหน้าที่รีวิวอย่างตรงไปตรงมาได้ประมาณนี้ถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ